ถึงแล้วจ้า
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา
ถึงแล้วนะคร
ผู้สั่งรถัที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของรับของท่านที่ถูกต้องครบถ้วนผู้ที่สถานที่สองราคารถสถานที่ที่ขบวนสองศูนย์เก้าบริษัทต้นทางกรุงเทพ
บ ลงผิดทาง <laughs>
ตลอดมาจากสถานีบ้านผัก
สองไซค์ค่ะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ ก็คือคันละสองร้อยค่ะมื่อนี้ก็สิไปเก้าวัดค่ะ
อ๋อ ครับผม อันนี้เป็นเมี่ยงคำครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
สวยมากเลยค่ะ
อา
เย็นเย็น
สาว ๆ กลัวแพงครับ ก็เลยไม่ไป
เคยเจอเลยค่ะพี่น้องอู้
<laughs>
ที่นี่ ขนมโบราณ
อืม ขนมโบราณ
ยุคก็ยุคอะไรนะเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อันนี้อะไรเนี่ย
หมากฝรั่งหรือเปล่า?
ผลไม้เออ
เออ
ขนมอะไรนะขนม
อืม
นี่อันนี้เคยกิน
อ๋อ มีหลายอย่างนะครับ สมัยเด็ก ๆ <chuckles> ครับผม
สวัสดีจ้า มื่อนี้พบกับสาวสา ชาแนลมาละจ้า มื่อนี้สาวสาจะพาไปทำบุญค่ะอยู่อยุธยานั่งรถไฟอีกแล้วจ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นั่งรถไฟ สองข้างทางนะคะอันนี้คือสองข้างทาง
อธิบายไปเลย
เรากำลังจะไปอยุธยานะคะตอนนี้ถึงสถานีรังสิตแล้วไปทำบุญค่ะไหว้พระเก้าวัดนะจ๊ะ ไปกับแอดมินหนิงนะคะสาวสาหายหนาหายตาเป็นเป็นเดือนเลยค่ะกินฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศการทำบุญจ้าอยุธยานะคะเจอกันค่ะ วันนี้สาวสาจะพาไปเที่ยวอยุธยานะคะนั่งรถไฟค่ะ ไปไหว้พระเก้าวัดนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะว่าเป็นจังไดค่ะ คิดฮอด FC ทุกคนเลยนะคะวันนี้หายหน้าหายตาไปโดนค่ะ เบิ่งบรรยากาศได้เลยจ้า ให้ให้แอดมินถ่ายด้วยค่ะถ่ายรูป เย้เห็นพี่น้อง สองทางนั่งรถไฟเนี่ยบรรยากาศ
เชียงรากอ่ะ
เชียงราก
ไอ้
สถานีเชียง
ไอ้ที่เราจะลงคืออะไรนะ
รากอยุธยา
ไม่ใช่คือเขาเรียกว่าสถานีอะไร
อยุธยา
ฮะ
อยุธยาเลย
ว่าไม่ในสาบอกว่าตาคี ตอนนี้ถึงเชียงรากแล้วนะครับ
เชียงราก ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยา เราจะไปยังไงต่อ
แหนมทอดค่ะ แหนมหมูแหนมปลากายค่ะ ยี่สิบบาท
ถึงแล้วจ้า
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา
ถึงแล้วนะคร
ผู้สั่งวัสดุที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของรัฐบาลของชาติได้ถูกต้องครบถ้วนผู้ที่สถานที่สองราคารถสำราญที่ขบวนสองศูนย์เก้าบริษัทต้นทางกรุงเทพ
ับ ลงผิดทาง
ตลอดมาเดินทางนี้บ้านจากตีเก้าสิบห้านาทีครับ
ถึงแล้ว ไปไงต่อ
นั่งก่อน นั่งก่อนมัน
เติมพลังก่อนเนาะ กินข้าวก่อน
ไปถ่ายตรงป้ายอยุธยาเดินไป
นี่เป็นขบวนรถที่เรา เดินทางนะครับ ขบวนสองศูนย์เก้า ออกไปแล้ว ไปแล้ว ไป ขึ้นไปยืนบนป้าย แล้วก็บอกว่า จะไปยังไงมาไง
ถึงแล้วจ้า อยุธยาพี่น้องคะ เสร็จแล้วสาวสากะ บ้านเองก็สิไปได้ค่ะไปไหว้พระเนาะเดี๋ยวจะ ไป นั่งรถเมล์จ้ารถสองแถวแล้วก็ไปไหว้พระค่ะ ไปจ้า ตามมาเลยค่ะ
ดูหน่อยว่าโปรแกรมอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้นะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ ที่ไปก็นี่มีวัดมหาธาตุนี่อยากไปวัดมหาธาตุแล้วก็ วัดราชบูรณะ วัดพระศรีสรรเพชญ อะไรนะคะวิหารพระมงคล บพิตร อันนี้นะคะวัดพระราม วังช้างอยุธยา วัดชัยวัฒนาราม วัดพนัญเชิงวรวิหารวัดใหญ่ชัยมงคล ตลาดน้ำอยุธยาแล้วก็วัดหน้าพระเมรุ วัดภูเขาทอง วัดโลกสุทธาราม
ก่อนอื่นคือตอนนี้คือ เติมพลังก่อนเนาะหากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนค่ะ
ทานข้าวก่อนเนาะ
ลงมาจาก สถานีรถไฟอยุธยาแล้วค่ะพี่น้องคะที่นี่สาวสาก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ ก็คือคันละสองร้อยค่ะมื้อนี้ก็จะไปเก้าวัดค่ะตอนนี้ก็จะไปกินข้าวก่อนตลาดน้ำอยุธยาค่ะมอเตอร์ไซค์คู่ใจค่ะ นี่ค่ะผู้ใดอยากมามาได้เลยค่ะบ่มีรถส่วนตัวก็มาได้จ้า ถึงแล้ว
ถึงถึงแล้วนะครับ ตลาดน้ำอโยธยา
ถึงแล้วค่ะตลาดน้ำอโยธยาค่ะ แวะกินข้าวกันด้วยค่ะ มาจาก
เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปดู
นั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ
ก็มีของฝากเยอะแยะนะครับสำหรับตลาดน้ำอโยธยาครับผม มาเดินดู พวก ของฝากแล้วก็ขนมเยอะมาก
แวะเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยครับผม เป็นยังไงบ้างสำหรับตลาดน้ำอโยธยา พื้นที่ อืม สาวสาเดินอย่างเดียว ก็มี ของขายของอะไรเยอะมาก อืม อ๋อ ครับผม
เมี่ยงคำ
อันนี้เป็นเมี่ยงคำครับผม มีทั้งของกินแล้วก็เป็นพวกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับ
อันนี้ขนมตาล
ฮะ
ขนมโบราณ
ขนมโบราณ อันนี้ใช้คนละครึ่งได้ครับ อ่า ขนม
ค่ะ
เดินไปเรื่อยครับผมชมดูว่า ตลาดน้ำอโยธยา มีอะไรบ้าง
กินข้าวก่อนแล้วก็ไปไหว้พระ
นี่ยังไม่เจอร้านข้าวเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะหาไปทานข้าวก่อน ตอนนี้ก็ มาเจอตลาดก่อน ก็เลยเดินดูไปเรื่อยครับผม
หอมจังเลยอ่ะ ต้นนั้นมันข้าวมันหอมเฉย
ไม่ใช่เป็น เป็น เป็นกาแฟโบราณ ฮะ
ตรงนั้นไม่ใช่ร้านอาหารน่ะไปไปดูนะ ไป
บอกว่าไหว้พระเก้าวัดแน่นั่น สา
ไม่รู้ว่าไปยังไง กินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ โอ้มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำ
เหรอ
ค่ะ โอ้ข้างหน้ามันมีสะพานข้าม มันเป็นร้านถ้าเป็นจริง
นะ
อ๋อฉันมีแต่ไม่จำเลยว่า
บรรยากาศดีมากเลยครับ
สวยมากเลยค่ะ
อ่า อ่ะ
เย็นเย็น
โอเค
เขาบอกว่าไม่ทานก็เลย มีสะพานข้าม เหมือนจะแพงนะ ร้านอาหารอ่ะ
สาวสาวกลัวแพงครับก็เลยไม่ไป
เคยเจอเด็กค่ะพี่น้องอู้ พี่หลีค่ะ
ไม่เดินไปดูตรงนู้นไป
เออมันมี
ไอ้ตรงนู้นไงที่เราเดินผ่านน่ะ โอ้ยร้านข้าวอยู่ข้างหน้าตรงที่เราเดินผ่านมาเลย
นู่นนู่นนู่นก็มีข้างหน้าเราน่ะขนมโบราณ
อืมขนมโบราณ
ยุคเก้ายุคอะไรนะเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อันนี้อะไรเนี่ย
หมากฝรั่งหรือเปล่า
ผลไม้เออหมากฝรั่ง
เออ
ขนมอะไรวะขนม
อืม
นี่อันนี้เคยกิน
อ๋อมีหลายอย่างนะครับสมัยเด็กๆ ครับผม
ขนมไม่ยังยุคเก้าศูนย์ เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าก็มีครับเยอะแยะมากเลย
นี่คนละครึ่ง อุ้ยมีคนละครึ่ง กินน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือไหมอ้วน อ้วน
ฮะ
อันนี้อะไรก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
เอาอะไรก็ได้เนี่ย
น้ำมาเลยค่ะข้าวมีตำถาดมีปลาเผากุ้งเผามีค่ะลูก รายการอาหารจะเป็นเมนูรวมสั่งได้ทุกร้านนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ประมาณนั่งได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือตำถาดจ้าเชิญค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ปลาเผากุ้งเผามีค่ะ
ไปไปไป ค่อยเดินมา
ทานข้าวทานอาหารไหมคะ
เดินไป เดินไปเรื่อยๆจ้ะ
พี่กินกับพันสองคนโอเค พันกินไม่เยอะหรอกพันกินพี่พี่สองคน กินกับย่า
<laughs>
พี่ฝนจะกินด้วย
แวะทานข้าวทานอาหารก่อนได้นะคะตามจานตามถาดเลยจ้าโต๊ะว่างๆนั่งได้นะคะ แวะทานข้าวท
ร้านอาหารเยอะแยะเลย
นะคะโต๊ะริมน้ำเย็นเลยจ้า
ครับ
ตำจานตำถาดราบยำมีนะคะพี่โต๊ะริมน้ำเย็นเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือผัดไทย
ตลาดน้ำอโยธยา
ย่างมาแล้วเราก็มาพากินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะพี่น้องค่ะใส่สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เติมพลังก่อนจะได้ไปไหว้พระค่ะ
สาวสาสั่งอะไรไป
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่
หมู
น้ำตก
หมูน้ำตกเนาะ
เตี๋ยวเรือ
หมูน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตลาดน้ำอโยธยา
<laughs> ให้สาวสากับแอดมินได้ทาน ข้าวก่อนหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปอัปเดตหรือว่าตามดูอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะไปวัดไหนบ้าง เดี๋ยวไปไหว้พระเก้าวัด
แว่นจ้ามื้อนี้แว่นนะคะ
ครับ
เช่ารถมาสองร้อยบาท ได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะหิวแล้วจ้าเส้นหมี่นะคะน้ำตกค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงบ้าง น่ากินมากครับ อันนี้ของแอดมินเป็น
เขาไม่ปรุง เราไปเอาผักให้ก่อน
น้ำตกเส้นเล็ก
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะอุ๊ย หิวค่ะหิวแน่อร่อยมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเท่าไหร่คะสามชามแล้วก็ข้าวมันไก่หนึ่ง น้ำอีกสองแก้ว
มี น้ำสอง
น้ำเปล่า คนละครึ่งนะคะสิทธิ์คนละครึ่งค่ะอิ่มแปร่ค่ะ
รวมเท่าไหร่นะครับ
สองสองร้อยสิบเอ้ยสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
จ่ายหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
อ๋อใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนาะ
อิ่มแป้นะคะมาเที่ยวกันได้นะคะตลาดน้ำอโยธยาจ้าขอบคุณ
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวเลยแซ่บ
แซ่บๆข้าวมันไก่ ร้านอะไรนะ
ๆร้านเดี๋ยวโปรโมทร้านให้พี่เขาก่อน ร้าน ร้านพี่
อะไรนะคุณอะไรก็ไม่รู้
แบงค์กับแพท เออ
อิ่มแป้ค่ะน้ำอร่อยนะคะ
ครับผมโอเคเนาะ